พบกับห้องเรียนแห่งรักและคุณครูพรชนกอีกแล้วนะคะ วันนี้เสนอเรื่อง สร้างโจทย์ปัญหา จากประโยคสัญลักษณ์5บวก4เท่ากับเท่าไหร่
เอ๊ะ เพื่อนๆช่วยหน่อยนะ เราทำไม่ได้
ปูกาดปูกาดตามเรามา เราจะพาไปรู้ครับ น้องๆตั้งใจฟังนะคะ5บวก4เท่ากับเท่าไรเราจะใช้กระเป๋าซึ่งมีหน่วยเป็นใบ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์5บวก4เท่ากับเท่าไร เริ่มเขียนโจทย์ปัญหากันได้แล้วจ้า จากภาพ นารีมีกระเป๋า5ใบ
ต่อไปอย่าลืมใช้คำที่เกี่ยวกับการบวกนะคะ
แม่ให้มาอีก4ใบ
ต่อไปถึงโจทย์ถามแล้วนะคะ
นารีมีกระเป๋าทั้งหมดกี่ใบ เห็นไหมคะ การสร้างโจทย์ปัญหาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เพื่อนๆทำได้ไหมครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ